สวัสดีจ้าพี่น้อง เดิกแน่เด้อมื้อนี้นะ ยายจีหากะขึ้นมาจากรำวงย้อนยุคจ้า ก็เลยบ่ได้คุยหลังหวยลาวพัฒนาออก ในช่วง 2 ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะ ยายจีก็ถือโอกาสเวลานี้ที่ขึ้นมา เพราะยายจีก็เพื่อจะนอนหลับเนาะจ้ะเนาะ ยายจีก็ถือโอกาสเอาเวลานี้คุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะจ้ะเนาะ ถึงแม้จะดึกไปก็บ่เป็นหยังจ้ะ เพราะยายจีก็เพิ่งขึ้นมาจากไปเต้นรำวงเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นยายจีก็เลย อ่ะ เพื่อจะนอนเนาะ คุยกับพี่น้องจักนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แป๊บหนึ่ง คุยแป๊บหนึ่งจ้า ยายจีก็จะได้เตรียมคุยเสร็จแล้วจะได้เตรียมตัวอาบน้ำนอนจ้า เป็นจั่งใดจ้า มีผู้ใดถูกแน่บ่เนาะจ้า อยู่ช่องสไตล์ยายจี อาจารย์เพิ่นให้กับอาจารย์วิ่ง สูตรวิ่งรูดจั่งซี้เนาะจ้ะ กะเข้าเนาะจ้ะเนาะ ยังบ่พลาดเด้อเด้อจ้า เจาะสองตัวก็มีอาจารย์ไหนเข้ามั่ง เดี๋ยวยายจิจะให้ดูนะคะ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง แต่ขึ้นมาก่อนก็บ่ได้ เพราะว่าต้องอยู่พร้อมกันจั่งซี้นะจ้ะ ต้องขึ้นมาพร้อมกัน มันก็เลยอยู่ไปนำหมู่จนดึกจ้ะ ส่วนมากก็เวลานี้แหละพี่น้อง ถ้ามีเพื่อนบ้านเพิ่นมาเหมาเนาะ เหมาเต็นท์เหมาหยังซี้ก็ต้องเต็นท์ให้เพิ่นก่อนจั่งซี้นะจ้ะ เพราะฉะนั้นก็เลยดึกอะ คุยกับพี่น้องดึกๆ เอาเนาะจ้ะเนาะ มันบ่มีเวลาจ้ะ โอ้ย ยายจิกะบ่ถูกอีกแล้วงวดนี้นะพี่น้อง ยายจิไปเอาของคุณพ่อคนสารคามจ้ะ เพิ่นหลุด งวดนี้นะเพิ่นหลุดไปจ้ะ เพิ่นบ่เข้าอีกแล้วงวดนี้นะ สองงวดแล้ว หลุดไป แต่อาจารย์อื่นยายจิก็บ่ได้ตามจ้ะ แต่เลขวิ่ง แต่ยายจิได้คือได้เลขวิ่ง ก็จะมีเลขวิ่ง ยายจิจะให้เบิ่งเด้อจ้ะ ยายจิวิ่งตัวใด ยายจิวิ่ง 4 จ้ะ ยายจิวิ่ง 2 กับ 4 แต่ก็บ่เหลือบ่หลายดอกจ้ะ เพราะมันก็ได้น้อยเนาะจ้ะเนาะ จ้า เดี๋ยวจิจะให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าอาจารย์ใดแน่เพิ่นเข้าเนาะจ้ะเนาะ เข้าแบบใด ถ้าเอฟซีท่านใดถูกก็ดีใจนำเด้อจ้า ถ้าเอฟซีท่านใดที่เพิ่นบ่ถูก เพิ่นบ่มีโชคในงวดนี้เนาะจ้ะนะ พลาดไปก็ขอเสียใจนำเด้อจ้า งวดหน้าตามใหม่นะจ้า ยายจีก็บ่ถูกคือกันจ้า ไปเต้นรำวงก็ม่วนไป แต่กะใจกะ โอ้ย คือบ่มีโชคน้อ ยายจีก็ว่าแหละ จ้า ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ อ.สารคามเพิ่นก็พลาดไปเด้อจ้างวดนี้ อาจารย์บอกขอโทษด้วยนะ อภัยด้วยนะเอฟซี จ้า ที่หวยหลุดไป เพิ่นว่าแนวทางของคนสารคามเพิ่นหลุดไปเด้อจ้า แต่ยังบ่ได้ตรวจว่าน้อย ยังบ่ได้เบิ่งว่าน้อย เพิ่นก็ให้เล่นน้อยนำนะจ้ามื้อนี้ จักน้อยเพิ่นเข้าบ่บุนี่ เดี๋ยวยายจีจะเบิ่งมื้ออื่นเอาจ้าน้อยนะ ของอาจารย์ต้อยนำ เพราะอาจารย์ต้อยเพิ่นก็ส่งน้อยมาให้แล้วจ้ะ แต่ยังบ่ลงเพราะมันดึกไป ก็เลยคุยกับพี่น้องหลังหวยออกก่อนนะจ้ะเนาะ จ้า หลุดไปจ้า ต่อไปอาจารย์ อ.ต้อย อ.ต้อยเด่นวิ่งรูด เข้าเด้อจ้ะ อ.ต้อยนะจ้ะ เข้าทั้ง 7 และ 8 จ้ะ เพราะ อ.ต้อยเพิ่นบ่จับ 78 เนาะจ้ะ อ.ต้อยเพิ่นบ่ เป็นตัวเด่น แต่มันมานำกันจ้ะ มาด้วยกัน เพิ่นก็เลยเข้า 7 ทั้ง 7 ทั้ง 8 ไปจ้า อ.ต้อยนะคะ ตามใหม่จ้า จับคู่หลุดไปจ้า อ.ต้อย จ้า อ.ต้อยบอกเสียใจด้วยนะจ้า ไม่เข้าเลย เจาะสองตัวไม่โดนเลย ไม่ปังเลย จ้า ต่อไป อาจารย์ อ.เอียด อ.เอียดนี้รู้สึกจะเข้าตัวใดจ้ะ เข้า 78 ตรงๆ เลยจ้ะ ตัวรองนะคะ เข้าตัวรองด้วยจ้า อ.เอียด 46 อ.เอียดจะเข้าตัวเด่น 46 ตัวเด่น 46 ตัวนี้จ้ะ แต่ออกเป็นตัวกลับเด้อจ้า เป็นตัวกลับ ถ้าคำว่าออกเป็นตัวกลับนี่ก็หมายความว่าให้คิดว่าบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า อ.เอียดเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้พี่น้องนะ กลับนะจ้ะ เพราะมันหลายตัวจ้ะ เพราะว่าถ้ากลับไปแล้วมันก็อาจจะหลายหลายตัวโพด เพิ่นว่าสินะ ถ้าออกตัวกลับหมายความว่าไม่ถูก แต่ถ้าออกตัวตรงๆ ก็ถึงคิดว่าถูก ตั้งเป็นว่าเพิ่นว่าสินะ อาจารย์เอียดนะ เพราะฉะนั้นก็เข้า 78 ไปเนาะจ้ะ ตรงๆ เลยจ้า อเอียด 78 ตรงๆ 64 ล่างห้าตัวก็เป็นตัวกลับนะคะ จ้า เข้าตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ จ้า งวดหน้าตามเด้อจ้า อเอียดบอกดีใจด้วยเด้อ เอฟซีนะ ที่เพิ่นมีโชคนำอเอียด เพิ่นว่า วันนี้ เข้าแล้ว เขาบอกไม่หลุดเนี่ย เข้าแล้ว เพิ่นว่างวดนี้ จ้า ต่อไป กลับหัวกลับหางเนาะ ออนเรียม ออนเรียมนี่เพิ่นกะ เข้าอยู่ใน เป็นตัวกลับอยู่แล้วจ้ะ 646 มันออก 64 เนาะจ้ะ แต่เด่นวิ่งรูดเพิ่นกะ เพิ่นให้ 1 กับ 6 มันก็มาออกเป็นตัวรองเนาะจ้ะ 6 เนาะจ้ะเนาะ 1 ไม่มาจ้ะ ก็มา 6 ก็เป็น 64 ก็มา 6 อยู่จ้ะ แต่จับคู่กะ หลัก 6 ก็บ่มี 64 เนาะจ้ะ เป็น 61 66 ไปจังซั่นเนาะจ้ะเนาะ อาจจะตามๆ นะจ้ะเนาะ จำเนาะ อย่าท้อเด้อพี่น้อง อย่าท้อเด้อจ้า ต่อไป สูตรเด่นวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะ มันมีอยู่สามสูตรที่ยายจีได้มามื้อนี้นะ มีสูตรของเพื่อนที่สอนยายจีมาเนาะจ้ะ เพิ่นให้ 2 กับ 4 เนาะจ้ะ 2 กับ 4 มันก็มา 4 เนาะค่ะเนาะ ก็มา 4 มา 4 แล้วก็ อ.ประเทืองที่เพิ่นให้ด่วนๆ ในมื้อนี้ เพิ่นก็ได้ 2 กับ 4 ก็ชนกัน ยายจีถึงว่ามันชนกันอยู่สองอาจารย์ ก็มา 4 อาจารย์ประเทืองก็มา 4 แล้วเด่นวิ่งรูดของคนใจดีที่สอนยายจีมาเนาะค่ะเนาะ ยายจีมีสองสูตรเนาะจ้ะ ที่ไม่พลาดเลย อันนี้เป็นงวดที่ 9 เลยนะคะ ก็ติด 6 ด้วยจ้ะ ก็เข้า 6 ด้วยจ้ะเด้อ ก็เป็นหลัก 10 ล่างห้าตัวเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ ไม่พลาดเลยนะจ๊ะ ยังไม่พลาดเลย งวดที่ 9 แล้ว ตามต่อเด้อจ้า เดี๋ยวยายจิจะทำสูตรให้ด่วนๆ เลย เดี๋ยวมันนี่ดึกแล้ว มื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย อันนี้ก็ลาวพัฒนาสระอาเพิ่นก็บ่มีซะละเนาะ <laughs> ขอโทษเด้อจ้า เขียนผิดเขียนถูก แต่ยายจิก็จับคู่ให้พี่น้องบ่เป็น พี่น้องไปจับถืกบ่น้อ เอาตัวเด่นของยายจิที่ได้มาให้พี่น้อง พี่น้องจับถูกบ่น้อ ถ้าจับถูกก็ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อ ที่พี่น้องถูกนะจ้า แต่ยายจิน่ะหาตัวจับบ่ได้จ้า นี่จ้ะ งวดที่ 9 ค่ะ ก็ 9 ก็เข้า 6 นะคะ เป็น 64 ล่างจ้า ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายจิแหน่เด้อจ้า ถ้าถูกใจชอบใจนะคะ ยายจิก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อจ้า ตามงวดที่ 10 นะจ๊ะ จะหลุดหรือว่าจะปังเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะเข้าอีกบ่เนาะจ้ะ ตามต่อนะจ๊ะ สูตรนี่แม่นอีหลีเด้อจ้ะ เข้าอีหลีเด้อจ้ะ เก้างวดแล้วยังบ่พลาดเนาะจ้ะเนาะ จ้า ขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์นะคะ ที่ให้แนวทางยายจิมาหวยลาวพัฒนาจ้า ขอบคุณทุกอาจารย์นะจ๊ะ ค่ะ แต่ดีใจในเอฟซีผู้ถูกด้วยจ้า และเสียใจกับท่านที่ไม่มีโชคนะจ๊ะ งวดหน้าตามต่อจ้า สวัสดีค่ะ